สมาคม IEEE PES จับมือ สวพน.พัฒนาความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมไฟฟ้าและพลังงานครับ เรื่องนี้ทางคุณวิลาส เฉลยสัตย์ผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงนะครับในนามนายกสมาคมไฟฟ้าและพลังงาน IEEE ประเทศไทย พร้อมด้วยนายนำชัยหล่อวัฒนตระกูล นายกสมาคมวิทยาการพลังงาน ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการสนับสนุน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมไฟฟ้าและพลังงานระหว่าง สมาคมวิทยาการพลังงานกับสมาคมไฟฟ้าและพลังงาน IEEE ประเทศไทย เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และพัฒนาความร่วมมือด้านพลังงานและบุคลากรร่วมกันนะครับ ความร่วมมือในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมทางวิชาการอุตสาหกรรมไฟฟ้าและธุรกิจพลังงาน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ และพัฒนาบุคลากรด้านพลังงานและไฟฟ้าในมิติต่างๆ ตลอดจนส่งเสริมโครงการที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าพลังงาน การอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม โดยสมาคมไฟฟ้าและพลังงาน IEEE ประเทศไทยจะสนับสนุนการศึกษาและวิจัยในด้านวิศวกรรม อุตสาหกรรมและธุรกิจไฟฟ้าและพลังงาน รวมไปถึงการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ พร้อมให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องทางวิชาการครับ
เมื่อสองสมาคมมารวมกันนะฮะมันก็จะเห็นทั้งเรื่องของนโยบาย เรื่องของแนวทางในการปฏิบัติ เรื่องของการศึกษาเรื่องของการวิจัย ก็เรียกว่า value chain ของทางด้านการพัฒนาพลังงาน ครบถ้วนสมบูรณ์ครับ